สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเก้า สุภัสสราปรับทุกข์เดียร์น่าจับได้ว่าแฟนนอกใจทำไงดีแฟนๆแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจกันใหญ่หลังสองสาวเพื่อนรักเก้า สุภัสสราและเดียร์น่า ฟรีโป้มานั่งปรับทุกข์เล่าปัญหาชีวิตสารพัดที่แต่ละคนเจอมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาและหาวิธี move on ออกจากปัญหาหนักอกเหล่านั้นให้กันและกันรวมถึงเล่าให้แฟนๆฟังในรายการช่อง YouTube ของสาวเก้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการทำงานรวมไปถึงเรื่องความรักทั้งนี้มีช่วงหนึ่งที่เก้าถามเดียนาว่าเดียเคยเล่าให้ฟังว่าเจอประสบการณ์โดนแฟนนอกใจตอนนั้นรู้สึกยังไงให้อภัยได้ยังไงแล้วยังอยู่กับเขาต่อได้ซึ่งเดียนาก็เล่าให้ฟังว่าทำไมอยู่ต่อง่ายๆเลยตอนนั้นมันก็รู้สึกว่ายังรักกันอยู่ตอนนั้นยังเด็กแต่รู้สึกว่าใจมันวูบมันหล่นหายไปเลยก้าวแทรกขึ้นมาว่าใช่ๆเหมือนฉันเลยแกตอนที่เรารู้ว่าเขามีคนอื่นใจมันหล่นไปเลยเพราะเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเดียน่าพูดต่อว่าความคิดแรกที่คิดขึ้นมาในหัวก็คือฉันไม่ดีตรงไหนวะเนี่ยฉันทำอะไรไม่ดีตรงไหนหรือเปล่าทำไมเขาทำอย่างนั้นกับเราก้าวถามต่อว่าแล้วตอนนั้นช็อกเฉยๆหรือว่าร้องไห้ออกมาเลยเดียน่าตอบว่าช็อกไม่ร้องไห้ข้าวไม่ต้องกินแล้วไม่หิวก้าวพูดต่อว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบใจมันหวิวและหายไปเลยเดียน่าพูดต่อว่าที่จับได้ตอนนั้นกำลังกินข้าวอยู่ข้างๆกันพอดีด้วยแล้วอยู่ๆก็มีไลน์ผู้หญิงคนอื่นเข้ามาว่าคิดถึงนะเดียก็ถามเลยว่าเดียทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำไมทำแบบนี้เขาก็บอกว่าเดียไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาเป็นฝ่ายที่ไม่ดีเราก็พอรู้ว่าเขาก็รักเราแหละแต่มีไปเจาะแจ๊ะคนอื่นแต่มันก็ไม่ควรเพราะแค่คิดถึงนะก็รู้สึกแล้วแต่ตอนนั้นก็ยังเด็กด้วยแหละแล้วเขาก็ขอโทษบอกอย่าไปนะยังรู้สึกเหมือนเดิมคนนี้ไม่มีอะไรเลยแค่เพื่อนกันแต่มันก็เชื่อยากอยู่นะคิดถึงนะเนี่ยก้าวพูดต่อว่าไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยที่แบบเหมือนจะยื้อเหมือนยังรักเราอยู่แต่จริงๆแล้วถ้าคนรักกันก็จะไม่ทำแบบนี้เราก็เจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ว่าเฮ้ยยังรักเราอยู่ยังอาลัยอาวรณ์ยังโพสต์คิดถึงเราอยู่แต่แบบอีกอาทิตย์หนึ่งเราเห็นว่าไปคุยกับคนอื่นแล้วนี่คืองงเหมือนกันอ่ะก้าวถามต่อว่าตอนเศร้าจัดการความรู้สึกยังไงเดียน่าตอบว่าก็ดาวปล่อยให้มันดาวไปเลยร้องไห้ไปเลยร้องจนพอต้องหาที่ระบายออกมาจากนั้นก็พยายามหากิจกรรมที่มันมีคนอื่นรอบข้างเวลาจะทำให้เรานึกถึงมันน้อยลงเราไม่สามารถลืมใครบางคนได้หรอกแต่เวลาจะช่วยให้รู้สึกน้อยลงจนไม่รู้สึกอะไรแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ